วัตถุดิบปริศนาของเราในวันนี้รสนุ่มหวานเหมือนเต้าหู้ หน้าตาเหมือนไส้หมูหรือสมอง คนไทยร้องยี่ไม่กล้าลองแต่ญี่ปุ่นเห็นแล้วต้องร้องโออิชิ และวัตถุดิบปริศนาของเราในวันนี้ก็คือ
และวัตถุดิบปริศนาของเราในวันนี้ก็คือ อสุจิปลาค็อด Cod's Milt
และเมื่อพร้อมแล้วอะไรควีซี
Let's get ready to rumble.
โอ้ นี่มาแย่งกันเลยนะเนี่ย เพราะว่าวัตถุดิบหลักคือหอยแมลงภู่แต่วัตถุดิบเสริมเนี่ยถือว่าเป็นวัตถุดิบ
ค่ะ
ทำอะไรดี
ชั้นหรูนะสำหรับของทางด้านคนญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ จริงๆแล้วอันเนี้ยมันเหมือนคล้ายๆสมองนะคะ
ทำเป็น
ครับ
คุณบีเคยทานไหมคะ
เกี๊ยว
ไม่เคยครับ
มันจะเป็นนุ่มๆแล้วมันจะเป็นเหมือนเป็นมีครีมมี่นิดๆนะใช่ไหมครับอันนี้บางทีเราทานได้ทั้งดิบแล้วก็เอาไปปรุงได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ เคยกินแต่ที่ย่าง
กินสดๆดีกว่า
ใช่กินสดๆมันก็จะแบบจิ้มกับ โชยุเฉยๆอะไรเงี้ยก็อร่อยแล้วนะครับแต่ว่ามันต้องสดมา
ค่ะค่ะ ใช่
ชิราโกะใช่ไหมครับ
ใช่มันมันดูแล้วมันจะทำอะไรได้เนี่ย
อันนี้ฝั่งเชฟกระทะเหล็กของเรากำลังใช้
ใช่ครับอันนี้ฝั่งเชฟกระทะเหล็ก
จะบอกว่านี่คือปั่นนะครับ
อันนี้ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่ชิราโกะครับดูเหมือนเอาไข่ขาวไปปั่นแล้วใส่อะไรบางอย่างลงไปแล้ว
ยังไม่ใช่ชิราโกะปั่นใช่ไหมครับ
อันนี้น่าจะเป็นชิราโกะนะคะ
ชิราโกะแล้วเลย
โออยู่
ชิรา
เหรอ
เป็นปั่นเลยใช่ไหมครับ
โกะปั่นเลยค่ะ
ปั่นเลยเหรอ
ค่ะ
นี่
ว้าว
มีพริกไทยหน่อยนึงนะตอน
อันนี้เป็น
โอ้โ
นี้
เป็นคัสตาร์ดอร่อยเลยนะคะ
ห
เหลือเวลาอีกสิบห้านาที
และนี่คือสิบห้านาทีสุดท้ายครับ กับวัตถุดิบปริศนา ชิราโกะ
ชิราโกะใช่
แต่สร้างความปั่นป่วนให้เชฟทั้งสองฝั่งอย่างเห็นได้ชัดนะครับตอนนี้
ครับจาก
ใช่ครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ย
กระวีกระวาดกันใหญ่
ครับ
เชฟคะเป็นยังไงบ้างคะวัตถุดิบปริศนาของเราในวันนี้อสุจิปลาค็อดค่ะ
ค่ะ จริงๆอสุจิปลาคอนนะครับสามารถที่จะแบบใส่พวกโชยุกินได้เลยนะครับญี่ปุ่นรับประทานค่อนข้างที่จะง่ายมากผมเองก็จะนำมานะครับมาห่อนะครับเป็นแป้งคล้ายๆเป็นแป้งแผ่นเกี๊ยวหลังจากนั้นแล้วเนี่ยจะนำมาจี่ในกระทะเราก็จะเสิร์ฟคู่ไปกับชิราโกะที่นำไปจี่สะดุ้งหน่อยหนึ่งกับไฟ เป็นเอโอลี่ครับ
แล้วยังมั่นใจไหมคะว่าเราจะสามารถเอาชนะเชฟผู้ท้าชิงได้ค่ะ
ผมว่าแน่นอนครับ
แน่นอนนะคะขอให้โชคดีค่ะเชฟ
ขอบคุณครับ
ฟังดูแล้วน่าจะ
น่าอร่อย
อร่อยมากเลย
น่าอร่อยครับ
รักษารสชาติของความดั้งเดิมของเขาไว้
ใช่ครับ
เป็นจุดสำคัญ
คุณตาครับและที่เราเห็นนะครับเชฟกระทะเหล็กได้เอากุ้งกับอสุจิปลาค็อดนะครับมาสอดไส้ในแผ่นแป้งเกี๊ยวแล้วก็นำไปจี่นะครับเดี๋ยวจะเสิร์ฟพร้อมกับครีมชิราโกะที่ก่อนหน้าเชฟได้เอาอสุจิปลาค็อดเนี่ยนะครับมาผัดกับเกลือพริกไทยแล้วก็ปั่นกับน้ำมันมะกอกแล้วก็ใส่น้ำเลมอนลงไปปรุงรสนะครับเดี๋ยวจะได้ทานในเมนูชิราโกะซ่าแล้วครับ
เหลือเวลาอีกสิบวินาทีเก้า
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งยกมือครับ เยี่ยม
เสร็จแล้ว
และนี่คือเมนูที่มาจากวัตถุดิบปริศนาอสุจิปลาค็อดค่ะ เชฟบีเกี๊ยวซ่าไส้ชิราโกะเสิร์ฟมากับชิราโกะชิ้นใหญ่ๆและครีมชิราโกะราดด้วยซอสพอนสึ black vinegar และ black garlic ค่ะ
มันจะเป็นยังไงครับเชฟกรอบนอกนุ่มใน
ใช่ครับพี่คล้ายๆเหมือนกินหอยทอดเลยแต่เพียงแต่ว่ามัน creamy มากๆอะฮะ
แล้วซอสเชฟก็ตัดแบบเหมือนมีรสเปรี้ยว
เปรี้ยวใช่ครับผม
วิก็อร่อยนะครับ
black vinegar
อ๋อครับ
ผมเป็นคล้ายๆเหมือนจิ๊กโชว์แต่ว่านี่จะเป็นแบบพอนซู
อ๋อเป็นพอนสึครับ
เราจะเริ่มจากรสชาติก่อนนะคะ
Chef B. The Shirako is such a rich, creamy ingredient that it needs to have either crispy texture, black, you know, the vinegars, the acidities, in order to counterbalance the richness of it. So Chef B definitely uh, got that flavor balance correct.
ความคิดสร้างสรรค์ให้เชฟบีครับ เพราะว่าอันนี้สร้างสรรค์แล้วยังกินอร่อยด้วย เพราะว่าเป็นเกี๊ยวซ่าที่ออกรสชาติเปรี้ยวๆตัดกันดีมากเลยครับ
ค่ะและหัวข้อสุดท้ายนะคะการชูรสชาติของวัตถุดิบปริศนาค่ะ
แน่นอนนะคะเชฟบีทำได้ดีมากเลยทีเดียวเพราะว่าสามารถนำวัตถุดิบปริศนาเนี่ยมารังสรรค์ได้ถึงสองแบบด้วยกันคือเอามาอยู่ในในซอสยูสุซึ่งตัดเปรี้ยวแล้วก็ complement คือส่งเสริมตัวเกี๊ยวซ่าซึ่งไส้ก็เป็นอสุจิปลาเหมือนกันซึ่งอร่อยมากเชฟบีค่ะ
Heliconia H Group.